คนไทยส่วนใหญ่นะคะ มีปัญหาเรื่องนี้มากที่สุดและก็เยอะที่สุด หลายคนรู้นะคะว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดี ส่วนใหญ่คนไทยส่วนมาก เวลาพูดถึงบุญมักจะคิดถึงวัด พี่อุ่นอยากบอกเลยนะ บุญไม่ได้อยู่ที่วัดค่ะ บุญอยู่ทุกที่นะคะ บุญไม่ได้อยู่แค่ที่วัด ใจดีเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาป ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ก็ตาม ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ที่วัดนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณไปอยู่ที่วัด ถ้าคุณจิตใจอารมณ์ความรู้สึกขุ่นมัว คุณไม่ได้บุญค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ส่วนใดของโลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้ คุณมีจิตใจที่ดี มีอารมณ์ดี มีความรู้สึกที่ดี นั่นแหละคือบุญ การสร้างบุญนะคะ สร้างได้ทุกที่ บุญไม่ได้